ต้นกล้าวัยรุ่นที่ใฝ่ฝันจะมีเงินใช้จ่ายเหมือนคนอื่น วันหนึ่งเขาได้รับข้อความแปลกๆ ที่บอกว่าแค่ลงทุนก็จะได้กำไรงาม ต้นกล้าดีใจ รีบสมัครและโอนเงิน เพราะเชื่อว่ามันคือโอกาสทอง เวลาพักต้นกล้าเล่าเรื่องนี้ให้กันเพื่อนสนิทฟัง
ต้นกล้าใจเย็นๆก่อนนะเพื่อน ข้อความออนไลน์แบบนี้มันเชื่อถือไม่ค่อยได้หรอก ต้นกล้าใจเย็นๆก่อนนะเพื่อน ข้อความออนไลน์แบบนี้มันเชื่อถือไม่ค่อยได้หรอก
ไม่หรอกกัน ดูนี่สิ มีแต่คนได้เงินจริงๆนะเว้ย นี่มันโอกาสทองชัดๆ
หลายวันผ่านไปเงินในบัญชีต้นกล้ายังคงนิ่ง ข้อความตอบรับเงียบหาย เว็บไซต์หายตัวไป ต้นกล้ากังวลและเสียใจ รู้ตัวว่าถูกหลอก
ใจเย็นๆนะเพื่อน ทั้งหมดนี้เพราะความโลภของเรา จำคำสอนของท่านพุทธทาสไว้นะเพื่อน สติและปัญญาจะช่วยให้เรารอดพ้นจากกลลวงได้ ถ้าเราไตร่ตรองให้ดีก่อน